สวัสดีครับ นี่คือ Runner's Journey Review นะครับ คู่ใหม่ล่าสุดนะฮะ ที่เพิ่งซื้อไป Balos นะครับ มันคือ New Balance Fresh Foam Balos อันนี้ซื้อที่อารินะฮะก็ก็จะมีสกรีนอยู่นะ อาร์ เจ แล้วก็สกรีนว่าอ่ะอ่ะผมจะบอกอย่างนี้ว่าผมเล็งไว้นานแล้ว แล้วก็มีโอกาสได้ไปญี่ปุ่นเพื่อไปหาสี โอ จี ทุกคนเห็นสี โอ จี ใช่ไหมมันสวยมากนะ แล้วคิดว่าเป็นรองเท้าอีกคู่หนึ่งที่น่าสนใจ มันอยู่ระหว่างกลางของ Rebel V สี่ และ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ V สิบสี่ นะฮะ ตรงนี้มันจะอยู่ตรงกลางเลยนะฮะ ต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่า Fuel Cell มันเป็นโฟมตัวสำหรับ Racing วันแข่ง ไม่ว่าจะเป็น เอส ซี Elite เอส ซี Trainer รวมถึง Rebel เนี่ยก็อยู่ในตระกูล Racing ส่วน หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ มันจะเป็น Fresh Foam นะ อันนี้เขาใช้ Fresh Foam X แล้ว Fresh Foam เนี่ยจะเป็นรองเท้าแนว Support แนว Cushion Fresh Foam X ที่อยู่ใน Balos ก็พัฒนาขึ้นมาโดยใช้การผสมของโฟมนะ เป็น PEBA นะ PEBA ผสมเข้ามา มันทำให้โฟมตัวนี้มันตอบสนองได้ดีกว่าเดิมนะฮะ โอเค เราเข้าเรื่องเลยแล้วกันว่าสเปคของคู่นี้เป็นยังไงบ้างอ่ะเริ่มด้วยราคา หกพันสี่ร้อย แต่ผมซื้อมาในราคาที่มันถูกมาก ผมซื้อมาในราคาประมาณ สี่พัน กว่า ราคา สี่พันหกร้อย นะฮะ ก็ลดนู่นลดนี่แล้วเขาลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ลดสมาชิกนู่นนี่ที่อาริเนี่ยเหลือ สี่พันหกร้อย ซึ่งผมว่ามันถูกพอๆกับที่ซื้อที่ญี่ปุ่น ผมก็เลยตัดสินใจซื้อมาเพื่อมาลองนะ เพราะผมว่ามันเป็นรองเท้าที่น่าสนใจ แล้วก็เป็นรองเท้าในหมวดใหม่ แล้วก็ตัดสินใจไม่ซื้อสี โอ จี เพราะมันไม่มีขายที่ญี่ปุ่นก็หาไม่เจอ ก็เลยอ่ะอยากลองก็เลยซื้อตัวนี้ ซึ่งผมว่าโอเคทำใจว่าเออมันสวยก็ได้ว่าสีดำเดี๋ยวก็เดี๋ยวจะอาจจะให้ลูกชายไปใช้สำหรับไปโรงเรียนหรือไปมหาลัย มาถึงเรื่องของ stack ก่อน stack ข้างหลังเนี่ยจะอยู่ที่ สามสิบแปดจุดห้า นะครับ ข้างหน้าจะอยู่ที่ สามสิบสองจุดห้า ซึ่งมีความหนากว่า Fresh Foam หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ V สี่ เล็กน้อยนะครับ แล้วก็มีความหนากว่า Rebel V สี่ ค่อนข้างเท่าตัวเลย Rebel V สี่ มันอยู่ที่ สามสิบสาม ยี่สิบเจ็ด แต่ไอตัวเนี้ยมันคือ สามสิบแปดจุดห้า กับ สามสิบสองจุดห้า ก็ค่อนข้างต่างกันค่อนข้างเยอะ ก็ feeling ของการวิ่งก็ประมาณนั้นจริงๆ drop หก นะครับ แล้วก็น้ำหนักของ Balos นะครับ จะอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบสี่ ในไซส์ เก้าจุดห้า นะ ผมเพิ่มไซส์ไปหน่อย เพราะผมว่า upper มันค่อนข้างรัดกระชับ เก้าจุดห้า เนี่ย สองร้อยห้าสิบสี่ แต่ไม่รู้สึกว่ามันหนักนะ ในขณะที่ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ V สิบสี่ นะครับ อยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบสอง นะฮะ คู่นี้ สองร้อยเก้าสิบสอง ไซส์ เก้า ยู เอส นะครับ ในขณะที่ Rebel โคตรของความเบาเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สองศูนย์สี่ นะครับ เพราะฉะนั้น สองศูนย์สี่ สองห้าศูนย์ สองเก้า นะครับ ตัวนี้ก็อยู่ตรงกลางๆนะครับ เป็นรองเท้าที่น้ำหนักกลางๆ ผมว่า สองร้อย กลางๆเนี่ยโอเคนะฮะ ใน stack ที่แบบ สาม สิบแปดจุดห้า เนาะเอาล่ะ ทีนี้มาถึงตัวไฮไลท์ของเขา ผมว่าไฮไลท์ของเขาคือโฟมนี่แหละ Face Foam X เป็น Face Foam X ที่ปรับสูตรมาใหม่ ใส่ PEBA เข้าไป โฟมที่มันมีความนุ่มเด้งตอบสนองดีนะส่วน อี วี เอ ที่เป็นสูตรหลักของเขาก็เป็นการ support มีความนุ่ม support และมีความทน การใส่ PEBA เข้าไปทำให้รองเท้าคู่นี้มันตอบสนองได้ดี responsive ดี ไปลองวิ่งแล้วรู้สึกว่าแม้มันจะมีความนุ่มกว่า หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ วี สิบสี่ นะ โอเค หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ วี สิบสาม อ่ะจะนุ่มพอๆกับคู่นี้แหละ นุ่มกว่า Balos แต่ว่าเมื่อลองเทียบแล้ว หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ วี สิบสี่ จะมีความ firm กว่า Balos เล็กๆเนาะเพียงแต่ว่าตัวนี้กดแล้วอยู่เลย ไม่มีความเด้ง กดนุ่ม support แต่ Balos กดแล้วมีอาการเด้งขึ้นตอบสนอง มีความดึงอะมีความนุ่มดึงอะแต่อันเนี้ยนุ่มนุ่ม support ตัวนี้จะมีอาการวิ่งสนุกกว่า และอีกสิ่งหนึ่งที่เป็นไฮไลท์ผมว่ามันคือทรงของรองเท้า ทรงเป็นแบบว่า Meta Rocker ทั้งหน้าและหลังของรองเท้าเนี่ยจะมีความเชิด มีความกลิ้ง คล้ายๆ Carbon X คล้ายๆ พวก Zero เอ็กซ์ วัน อะไรประมาณนั้นนะมีความกลิ้งพอสมควร ซึ่งต่างกับ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ วี สิบสี่ ซึ่งเขาบอกว่า โอเค มันมี Rocker Shape ข้างหน้าหน่อยนึง แต่ผมว่ามันถือว่าน้อยมาก โดยเฉพาะตอนท้ายเนี่ยนิ่งเลยนะอันเนี้ยนิ่งเลย ซึ่ง Rebel วี สี่ กลับจะมีความหน้าเชิดแล้วก็กลิ้งคล้ายๆตัวนี้ แต่ผมคิดว่า Rebel วี สี่ มันหน้าเชิดแบบหักเหมือนปลาทูเหมือนคอหักอะขึ้นมา มันก็จะมีปัญหาตรงรูมตรงนี้หน่อยสำหรับคนที่แบบเท้าอูมอะก็จะชนนะชนแล้วก็อาจจะต้องเผื่อไซส์ในบางคนนะฮะอันนี้มันหักขึ้นนะเวลากดแล้วก็ toe off เนี่ยผมรู้สึกเคืองเท้าตรงนี้หน่อยนึง แต่ว่าพอใส่ไปเรื่อยๆมันก็จะชินนะ กับ Balos มีความเนียน มีความ rolling มีความกลิ้งของรองเท้า transition ได้ดีกว่า Rebel วี สี่ เพราะฉะนั้นไอ้คู่นี้ก็จะออกแนวแบบนุ่มกลิ้งนุ่มกลิ้งไหลอะเด้งแบบรองเท้า super shoe ที่มันเด้งดึงไหมไม่ใช่แบบนั้นนะ มีความนุ่มก่อนให้ตัวค่อนข้างเยอะพอสมควร นี่คือไฮไลท์นะคือ Face Foam X ที่ผสม PEBA Rocker Shape ของรุ่นนี้นะฮะ ซึ่งเป็นเป็นจุดที่ผมเลือกที่จะซื้อคู่นี้นั่นแหละ ผมไปลองใส่มาหลายครั้งมาก สามสี่ ล้านกว่าจะตัดสินใจ แล้วก็ไปที่ญี่ปุ่นก็ไม่เจอสี โอ จี คือตั้งใจคุยกับเพื่อนในกลุ่มที่เป็นคนรีวิวเหมือนกันว่าควรจะซื้อสี โอ จี แต่มันไม่ทันนะ มันลดราคาเหลือ สี่พันหกร้อย ผมก็เลยโอเคควรซื้อ ทีนี้มาถึง material เรื่อง upper นะฮะ upper เป็น Krill Mesh นะครับ มันค่อนข้างโปร่งระบายและไม่ได้นุ่มนวลแบบนี้นะฮะเขาจะค่อนข้างมีความรัดกระชับโอบรัดเลยอะ่ะ โดยเฉพาะลิ้นเนี่ย ลิ้นจะเป็นแบบว่าเหมือน knit นะดึงแบบนี้ ดึงแบบนี้ได้ นะซึ่งผมว่าอีกอันหนึ่งที่ผมชอบ แล้วมันก็เหมือนรัดหลังเท้าโอบกอดหลังเท้า สามารถสวมใส่ได้สบาย ผมว่าถ้าเลือกไซส์ผมแนะนำว่าเลือกไซส์สบายๆ ไม่รัดกระชับมากเกินไป ผมว่าบวกครึ่งไซส์กำลังดีนะฮะ ตอนนี้ก็มีลดราคาอยู่ที่อาลีผมว่าน่าสนใจจาก หกพันสี่ร้อย เหลือ สี่พันหกร้อย โคตรน่าซื้อนะฮะ โอเค มาสรุปนะครับ มันเป็นรองเท้ากลิ้งกลิ้งนุ่มๆ ดึงดึงวิ่งสนุก enjoy กับการวิ่งเพลินๆ สิบ โล หรือจะประมาณสิบห้า โล ยี่สิบเอ็ด โลอะไรประมาณนี้ ผมไม่แน่ใจเรื่อง long run แต่ว่าเรื่องของไซส์ก็คือบวกครึ่งไซส์ feeling upper โอบรัดกระชับแน่นๆนะติดเท้า โฟมเด้งดึง นุ่มมากๆ นุ่มกว่า หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ V 14 ด้วยซ้ำ ส่วนความมั่นคงอาจจะน้อยกว่าทั้ง สอง คู่นี้ เพราะว่าด้วยความเป็นอย่างเงี้ยฮะเหมือนเหมือนกลิ้งอ่ะเหมือนกลิ้ง และซ้ายขวาเนี่ยมันไม่ได้แพลตฟอร์มเหมือนตัว หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ V 14 หรือแพลตฟอร์มที่กว้างๆ ฐานกว้างๆ แบบอ่า Rebel ผมว่าในบรรดา สาม คู่นี้ Balos มั่นคงน้อยสุด แต่ก็ไม่ใช่ปัญหานะ ผมว่ามันวิ่งกลิ้งสนุกมากๆนะฮะ ทีนี้เลือกยังไงทิ้งท้าย ถ้าเลือก support แน่นๆ สบายๆ ใส่เดินนะผมว่าคู่นี้ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ ถ้าเลือก tempo วิ่งสนุกวิ่งเร็วๆหน่อยขึ้นมา หรือเอาไปแข่งก็ยังได้ ผมว่า Rebel V สี่ แนะนำแต่ถ้าวิ่ง Entertain feel ใต้เท้านุ่มๆ ดึงๆ ไม่เจ็บเท้า ผมว่า Balos อาจจะทำความเร็วได้ หรืออาจจะเอาไปวิ่งงานวิ่ง คือถ้ารู้สึกว่า หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ V 14 เป็นปัญหาเรื่องน้ำหนักที่มันเกือบ สามร้อย Balos ลดลงมาเหลือ สองร้อยห้าสิบ ผมว่า support ก็ยังได้แบบ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ ความเด้งดึงก็มีอารมณ์คล้ายๆ Rebel แล้วก็ได้ความ support มากกว่า Rebel อันนี้ผมยังคิดเลยว่าถ้าไปวิ่งมาราธอนสัก ห้า ชั่วโมงอะไรเงี้ยไอ้คู่นี้อาจจะสบายๆ ถึงแม้มันจะไม่ได้ประหยัดพลังงานขนาดนั้น หรือโดยเฉพาะคนที่แบบว่าเพิ่งเริ่มวิ่ง Rebel อาจจะบางไปนะสำหรับเขาก็อาจจะมาคู่นี้นะแต่ว่าทั้งหมดนี้ยังวิ่งไม่ค่อยได้เยอะ เดี๋ยวไปวิ่งอีกทีแล้ว เดี๋ยวจะมารายงานอีกทีว่าเฮ้ยตกลง Balos เนี่ยคุ้มค่ากับการซื้อไหม แล้วที่ซื้อไปเนี่ยโอเคให้กี่คะแนน ก็เป็นอีกคู่หนึ่งที่เล็งไว้นานแล้วก็ตัดสินใจด้วยราคาเนี่ยแหละเออราคา มันก็เป็นส่วนตัดสินใจจริงๆนะฮะโอเค เดี๋ยวไปลองแล้วเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังต่อว่าคุ้มค่าไหมนะกับ Balos นะฮะ